คือเราไปเจอดราม่าหนึ่งใน TikTok ไว้เขาบอกว่า
ฮะ
เนี่ย พี่แป้งอะทุกคน พี่แป้งเสียชีวิตวันนี้ คือเอาจริงๆว่าทุกคนว่าพี่แป้งเขาเสียชีวิตจริงไหม
ทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะ
ดูออกข่าวด้วย
ออกมาบอกมุมมองถึงคดีนี้ที่เกิดขึ้น
เนี่ยออกข่าวด้วย
ในฐานะผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
มีข่าวด้วย เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ
ออกมาบอกเลยนะคะ บอกว่าคดีของน้องแป้งเนี่ยถ้าจะให้รู้สาเหตุการเสียชีวิตจริง
ทุกคนคะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันจริงนะแต่เราคิดว่าไม่จริง
ๆ ต้องไปดูที่อวัยวะสำคัญของร่างกาย อย่างปอด
นี่ทุก
จะบอกได้เลยว่าสาเหตุจริง
คนดูนะ
ๆแล้วเกิดจากอะไรกันแน่
ที่ทุกคนสังเกตเห็นนะ
เมื่อวานนี้คุณหญิงพรทิพย์นะคะ
นี่ อันนี้คือวันเขาบอกว่า
บอกว่า เบื้องต้นแพทย์ผู้ทำการผ่าชันสูตรศพนั่นแหละจะให้คำตอบได้
11 ตั้งแต่วันที่ 11ทับ
กรณีนี้อาจจะมีความยากในการตรวจสอบหน่อยเพราะว่าศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกแยกออกเป็นส่วนๆ
ตอนนั้นตั้งแต่ 2022 อ่ะทุกคน 1 ปีที่แล้วอ่ะ จริงวันที่ 11 เดือน 2 2022
ก็เลยไม่ทราบว่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนหรือเปล่า โดยเฉพาะอวัยวะสำคัญที่บอกว่าจะบ่งชี้การเสียชีวิตได้
ตอนนี้เท่าไหร่คะทุกคน
ก็คือถ้าเกิดผลผ่าพิสูจน์ออกมาดูตรงปอดแล้วนะคะ
นี่ 21 มิถุนายนนะคะ แล้วก็
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดปอดของน้องแป้งมีปริมาณน้ำเยอะ
ตอนนี้คือ ปี 2
มีปริมาณน้ำมากเนี่ย
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ปี 2000
ตรงนี้บ่งชี้อะไร แสดงว่าหลังกระโดดลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้ว เกิดอาการสำลักน้ำจนเสียชีวิต
เนี่ยตอนนี้คือ 2023เว้ย แล้วเขาบอกว่าพี่แป้งตาย
หากผลออกมาเป็นแบบนี้ก็ชัดใช่ไหมว่า
และทุกคน ตัดมาดูใน YouTube นะคะ นี่ คลิปล่าสุด และนี่คืออะไรคะ เขาบอกว่าพี่แป้งตาย และนี่คืออะไร ทุกคน เนี่ย คลิปเนี้ย เนี่ย นี่คืออะไร ตั้งแต่ 2022 เนี่ย แล้วก็คลิปตรงเนี้ย มันคืออะไรคะทุกคน ดู มันคือ เนี่ยทุกคนมันคืออะไร เขาบอกว่าพี่แป้งตาย ตายก็คือแบบตายไป1 ปีแล้วนะพี่แป้งอะแต่ดู คลิป เมื่อ6 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะทุกคน แล้วเขาบอกว่าพี่แป้งตาย ตายตรงไหนเธอ อุ๊ย ฉันกลัวตุ๊กแก เรากลัวไอ้สองตัวนี้ เรากลัว เนี่ย 2 สัปดาห์ที่แล้วยังมีเลย เนี่ย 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 เดี๋ยวเขายังอยู่ค่ะ ผู้ติดตามเขาก็ยังเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ดู1 วัน 2 วัน 6 ชั่วโมงที่ผ่าน มา ทุกคนแล้วดู ความแตกต่าง ดู ทุกคนเห็นใช่ไหม ในนี้ คลิปใหม่ล่าสุด เดี๋ยวนะ ล่าสุด คลิปล่าสุดนะคะ นี่ 6 ชั่วโมงที่ผ่านมาใน TikTok
กระโดดลงไปแล้วเสียชีวิตก่อน แต่ถ้าเกิดผลออกมาตรงกันข้าม
นี่ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณหมอพรทิพย์บอกเลยว่า มันก็จะเป็นหนังคนละม้วนนะ
ตั้งแต่ 1 ปีที่แล้ว
มันก็จะถือว่าเป็นอีก
วันที่ 11 เดือน 2 2022
เรื่องหนึ่งไปเลย ส่วนคำถามที่บอกว่าบาดแผลจาก
เนี่ย
ชิ้นส่วนศพเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่จะเกิดจากใบพัดคมมีดนะคะ หมอพรทิพย์ไม่ให้ความเห็นเรื่องนี้ แล้วก็ย้ำคำพูดเดิมก็คือ แพทย์ผู้ทำการผ่าชันสูตรศพเท่านั้นจะให้คำตอบได้
เนี่ย แล้วดูคลิปนี้เขาบอกว่าพี่แป้ง
นี่เป็นท่าทีแล้วก็มุมมองต่อคดีนี้ของ
ตาย เนี่ยเขาบอกว่าพี่แป้งอะ
คุณหมอพรทิพย์นะคะ
ตาย มันตายตรงไหนทุกคน ดู
พี่เขาจะไม่จอดแล้วนะ
นี่ก็ตั้งแต่
แล้วของจริง
1 ปีที่แล้ววันที่ 20/8/20 เนี่ยทุกคนเนี่ย
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะออกมาบอกมุมมองถึง
ดู มันตั้งนานแล้วนะทุกคนแล้วทุกคนดู ใครที่เจอดราม่าเรื่องพี่แป้งตายนะคะ อ่ะ เรื่องแป๊บนึงนะ ใครเจอคลิปที่แบบเกี่ยวกับพี่แป้งตายอ่ะ คือทุกคนอย่าไปเชื่อนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนลอง search
คดีนี้ที่เกิดขึ้นในฐานะผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติ
ถ้าทุกคน search ว่าพี่แป้งเสียชีวิตเพราะอะไรหรือว่า นี่ทุกคนลอง search ว่าพี่แป้งเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะนะถ้าทุกคนเจอปุ๊บทุกคนก็จะเจอข่าวหน้าแรก ให้ทุกคนฟังอันนี้นะคะ แต่ถ้าฟังแล้วทุกคนแบบ คือมันมียูทูบเบอร์อยู่2คนที่ชื่อแป้งคือ แป้งสามปองสาวกับแป้งซีบิงก็อันนี้คือตั้งแต่ 2022 ถ้าพี่แป้งซีบิงก็คือเท่ากับว่าเขาตายมา 1 ปี ใช่ก็เท่ากับว่าเขาตายมา 1 ปี เพราะตอนเนี้ย 2023 นะคะนะแต่อันเนี้ยมันตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 2 2022 อะทุกคน คือถ้าทุกคนเจอนะ ทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนเจอให้ทุกคนลอง search แบบนี้ แล้วทุกคนก็ดูข่าวคลิปแรกคลิปนี้นะคะ นี่หมอพรทิพย์นะ แล้วก็ดูวันข้างล่างค่ะ มันจะมีวันบอกทุกคลิปเลย นี่ อันนี้ มันจะเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวนะ นี่ทุกคนสังเกต มันมีหมดเลย เนี่ย อันนี้คือวันเดียวกันนะคะ เนี่ย อันอื่นก็มีเนี่ยทุกคน 4 วันที่แล้ว ทุกคนรู้ว่าแป้งนี้หรือเปล่า เนี่ยทุกคน ใช่แป้งนี้ปะ นะ เขียนคำบรรยายให้ เนี่ยทุกคน แป้งนี่หรือเปล่า เนี่ยทุกคนใช่พี่แป้งปะอุ้ย เนี่ยเพราะเขาเขียนว่า4 วันที่แล้ว นี่เดือนนี้เลย18 เดือน 5นี่เดือนเท่าไหร่เราจำไม่ได้ นี่ โอ้อันนี้2022เนี่ยถ้าทุกคนเจอนะ แต่เราแอบสงสัยว่าคนบนโลกนี้มันมีคนชื่อแป้งเยอะใช่ไหม นี่อันนี้4 วันที่แล้วเราก็แอบสงสัยว่า คนนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีข่าวอันนี้น้องแป้งอะไรสักอย่างนะคะ แล้วดูคลิปนี้ นี่ค่ะมีคลิปพี่แป้ง แต่มันไม่ใช่ค่ะทุกคนถ้าทุกคนเจอนะ ถ้าทุกคนเจอคลิปเกี่ยวกับพี่แป้งเสียชีวิตพิมพ์คำนี้ค่ะ ดูวันที่นะคะของคลิปแรกก็คือข่าว พอทุกคนเจอปุ๊บทุกคนก็เข้าไปที่ YouTube นะคะแล้วทุกคนก็ เสิร์ชว่า พี่แป้งเสียชีวิตจริงหรือไม่จริง แล้วเราก็กดเข้าไปที่ช่องของพี่แป้งนะคะ แล้วทุกคนก็ มาที่วิดีโอนะคะล่าสุดจึ๊บ นี่ทุกคนก็จะเจอกับคลิปนี้ค่ะ ถ้าทุกคนเจอวันนี้นะ ถ้าทุกคนกดตอนนี้วันนี้ทุกคนก็จะเจอนี่ค่ะ นี่6 ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่เมื่อกี้นะคะ อันนี้คือคลิป6 ชั่วโมงที่ผ่านมาทุกคนจำไว้นะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะทุกคน ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็คือเท่ากับว่า มัน ไม่ จริง ขอโทษนะคะที่ลายมือไม่สวย เราใช้มือนะมันไม่ถนัด เนี่ยคือมันไม่จริงค่ะทุกคน มันตั้งแต่ปีที่แล้วที่เขาบอกว่า น้องแป้งอะเสียชีวิต ซึ่งไม่ใช่แป้งคนนี้ ไม่ใช่พี่แป้งยูทูบเบอร์ มันคือแป้งคนอื่นค่ะที่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่แป้งสามปองสาวที่เราบอกนะคะ คือเขายังมีชีวิตอยู่ คือไม่ใช่ นี่ก็มี คือมันไม่ใช่ทุกคน คือเขายังไม่ตายค่ะทุกคน เขายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนเห็นไหม ใน YouTube 6 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วทุกคน คือนะ คือมัน เฮ้ย ทุกคน คือมัน เฮ้ย คือมันไม่ใช่ เนี่ย มันไม่ใช่ทุกคน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยทุกคน มันไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย TikTok คือมันมั่วทุกคน แต่ที่จริงแล้วอ่ะ เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเขานั้นยังมีชีวิตอยู่นะคะ จบแล้ว บ๊ายบาย